วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าป่านะครับ มาหาต้นเทพนิมิตใบด่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับเยอะแยะเลยครับ เจอเป็นดงเลยครับเพื่อนตรงนี้นะครับ นี่ดูใบครับเนี่ยเพื่อนๆใบด่างครับ อันนี้เทพนิมิตใบด่างนะครับเพื่อนครับดูครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ อันนี้พาเพื่อนๆเข้าป่ามาหาต้นเทพนิมิตใบด่างครับเพื่อนเจอเยอะแยะเลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับผมเก็บมาได้เยอะแล้วครับเพื่อน ดูครับ นี่ครับ อันนี้เก็บไปขยายพันธุ์แล้วก็ไป นะครับ ขายให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจนะครับ ใครสนใจก็ ทักเพจเทพนิมิตใบด่างเลยนะครับ เพื่อนนี่ครับ เยอะแยะเลยครับเทพนิมิตใบด่างครับใบสวยๆนะครับเพื่อนดูครับ นี่ครับที่ผมเอามาในใบด่างๆนั่นเลยครับเพื่อน มันเยอะแยะครับเห็นไหมครับนี่ครับสวยๆนั่นเลยครับ มันยังมีอีกเพียบครับเพื่อน เนี่ยใบเล็กลงเล็กๆเต็มเลยครับเพื่อนนี่ นี่ครับเพื่อนๆใบด่างครับ เห็นไหมครับในต้นเทนนิมิตครับ มาหาในป่านะครับเพื่อน นู่นครับสวยงามมากเยอะแยะเลยครับ นี่ข้างในก็มีครับเพื่อนดูครับ นู่นครับเพื่อนดูครับ นู่นใบด่างเยอะแยะเลยนี่ข้างในก็สวยครับ มีทั้งด่างขาวแล้วก็ด่างทองเพื่อนครับเยอะแยะเลยครับ นี่ครับสวยงามมากครับเพื่อนนี่คือ ต้นเทนนิมิตใบด่างครับ เก็บมาหาเยอะแยะแล้วนะครับ นี่เยอะเลยนะครับ เทนนิมิตใบด่างครับเพื่อนๆสวยสวยงามมากครับ นี่ครับเพื่อนๆเยอะแยะเลยครับนี่ใบด่างนั่นเลยครับ นี่ต้นยังไม่ค่อยใหญ่นะครับเดี๋ยวต้องเอาไปขยายพันธุ์ ต่อนะครับ เลี้ยงให้เขาโตจะสวยๆเหมือนในที่ผมปลูกในกระถางนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับเยอะแยะครับ นู่นครับเพื่อนนู่น นู่นครับต้นใหญ่นู่นครับเพื่อน นู่นครับเทนนิสใบด่างนะเพื่อน นะครับ กำลังมาหาในป่าครับเพื่อนเนี่ยเยอะแยะเลยครับพาเพื่อนมาดูครับเนี่ยกำลังเก็บครับ นะครับ ใครสนใจก็ทัก ใต้เพจเลยนะครับเพื่อนเนี่ยกำลังเก็บ มาใหม่ๆเลยครับเพื่อนครับนี่ครับใบด่างๆนั้นเลยครับ ใครสนใจนะครับ ทัก เพจใต้คลิปเลยนะเพื่อนอยากได้ไปปลูก นะครับเยอะแยะครับนี่เจอนี่ครับเพื่อนเนี่ยใบด่างอย่างนั้นเลยครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยใบด่างสวยงามมากครับนี่ด่าง นี่ครับด่างเขียวด่างทองครับเพื่อนนี่ สวยๆเลยครับเพื่อน ใครอยากได้ก็นู่นบนเห็นไหมครับนู่นใบใบ สวยมากครับ นู่นครับข้างในก็มีเพื่อนเนี่ย นู่นนู่นด่าง นู่นครับด่างสวยมากครับเพื่อนครับเยอะแยะเลยครับ นู่นครับ นะครับ นี่มาหาในป่านะเพื่อนกำลังผมกำลังจะเก็บที่นี่ใบด่างเลยครับเพื่อนครับสวยๆครับ นี่ใบสวยๆครับ นี่ครับใครอยากได้ก็ ทักเพจที่นี่ใบด่างเลยนะครับเพื่อนสวยงามครับ ใครอยากได้ไปปลูกนะครับนี่ครับ สวยมากครับเทมิใบด่างครับ